เล่าเรื่องหลอนไดอารี่ ให้เสียงภาษาไทยโดยพลังกร หลังจากที่พระรามส่งหนุมานไปยังกรุงลงกาเพื่อแจ้งข่าวแก่นางสีดาว่า พระองค์จะยกทัพมาช่วยในอีกไม่นาน หนุมานได้แปลงกลายเป็นลิงตัวเล็ก ลอบเข้าไปยังสวนอุทยานหลวง และพบกับนางสีดา หนุมานบอกนางสีดาว่าอย่าได้หวั่นวิตก พระรามกำลังเตรียมการกรีธาทัพเพื่อมาช่วยเหลือ หลังจากเข้าเฝ้านางสีดาและแจ้งข่าวสำคัญแล้ว หนุมานไม่คิดจะกลับออกจากกรุงลงกาอย่างเงียบๆ เขามองไปรอบๆสวนอุทยานแห่งนี้ที่ถูกใช้เป็นที่คุมขังนางสีดา และเกิดความโกรธแค้นต่อทศกัณฐ์ที่กล้ากักขังชายาแห่งพระรามเช่นนี้ ทศกัณฐ์คิดว่าตนเป็นจอมอสูรผู้ยิ่งใหญ่ แต่เจ้าหารู้ไหมว่าจุดจบของเจ้ากำลังจะมาถึง เราจะเริ่มต้นด้วยการทำลายเมืองของเจ้าก่อนเป็นอันดับแรก สิ้นความคิดหนุมานก็กระโจนขึ้นสู่ยอดไม้ แล้วออกแรงเขย่าต้นอโศกและต้นไม้ใหญ่น้อยทั่วสวนอุทยานให้ล้มระเนระนาด ดอกไม้ร่วงหล่นโปรยปลายราวกับพายุพัดโหม สัตว์เล็กสัตว์น้อยแตกตื่นหนีไปทุกทิศทุกทาง เสียงกิ่งไม้หักโครมครามดังไปทั่วบริเวณ หนุมานใช้มือกระชากต้นไม้ลังขนาดใหญ่โยนไปกระแทกกับซุ้มประตูอุทยานจนพังทลาย เสียงอาละวาดของหนุมานดังสนั่นหวั่นไหว ทำให้เหล่ายักษ์ผู้เฝ้าอุทยานพากันแตกตื่น พวกมันรีบวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจ เมื่อเห็นลิงเผือกตัวหนึ่งกำลังทำลายสวนของเจ้าเมือง พวกมันจึงตะโกนขึ้น
ใครกันบังอาจมาก่อความวุ่นวายในเขตพระราชวัง หยุดเดี๋ยวนี้
หนุมานหันไปมองเหล่ายักษ์ด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน เขายืนเท้าสะเอวกลางซากต้นไม้ที่ล้มระเนระนาด ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงก้องกังวาน เราเป็นทหารเอกของพระราม เพื่อแจ้งข่าวให้นางสีดาทราบว่า พระรามจะมาช่วยในอีกไม่ช้านี้ แล้วพวกเจ้าเป็นใคร คิดจะห้ามเราอย่างนั้นหรือ เหล่ายักษ์เมื่อได้ยินเช่นนั้นก็เดือดดาลพวกมันหยิบอาวุธออกมาพร้อมเข้าต่อสู้
เจ้านี่ บังอาจล่วงล้ำเมืองลงกาและยังทำลายสวนอุทยานอีก วันนี้เราจะได้จับเจ้าไปถวายพระเจ้าทศกัณฐ์
หนุมานเปิดศึกกับเหล่ายักษ์เวรยาม ยักษ์ตัวหนึ่งสะบัดกระบองขนาดใหญ่ฟาดลงที่หนุมานด้วยแรงมหาศาล แต่หนุมานว่องไวดุจสายลมเข้ากระโดดหลบขึ้นไปยืนอยู่บนกระบองนั่นเอง ก่อนจะถีบศีรษะยักษ์เต็มแรงจนมันกระเด็นไปกระแทกกำแพงหักกระเด็น ยักษ์อีกตนใช้หอกพุ่งเข้าใส่หนุมานแต่เขากลับคว้าหอกไว้กลางอากาศแล้วสะบัดมือเพียงครั้งเดียวส่งหอกย้อนกลับไปปักอกยักษ์ตนนั้น จนล้มลงขาดใจ แค่พวกยักษ์กระจอกเช่นพวกเจ้าจะต้านทานเราได้หรือ หนุมานตะโกนเยาะเย้ยก่อนจะกระโจนเข้าโจมตีเหล่ายักษ์ที่เหลือ เขาหมุนตัวกลางอากาศตวัดหางฟาดใส่ยักษ์หลายตนจนล้มระเนระนาดจากนั้นจึงใช้กรงเล็บฉีกกระชากศัตรูที่ขวางทางเสียงโห่ร้องและเสียงอาวุธประทะดังไปทั่วสวนอุทยานที่เคยงดงามกลับกลายเป็นสนามรบอันดุเดือดเสียงต่อสู้ดังไปถึงในพระราชวัง ทศกัณฐ์เมื่อได้ยินว่ามีลิงเผือกอาละวาดและฆ่าเหล่ายักษ์เวรยามจนล้มตายเป็นจำนวนมาก ก็บันดาลโทสะอย่างหนักเขาจึงบัญชาการให้ สหกุมารหลานชายของตนนำกองทัพมาปราบหนุมานไม่นานนักสหกุมารก็นำเหล่ายักษ์นับร้อยพร้อมด้วยช้างศึกและอาวุธครบมือมาถึงสนามรบเขาตะโกนด้วยเสียงอันทรงอำนาจเจ้าลิงเผือก
เจ้าบังอาจทำลายสวนอุทยานและฆ่าพี่น้องยักษ์ของเรา วันนี้แหละเราจะสังหารเจ้าให้สิ้นซาก
หนุมานเห็นกองทัพยักษ์จำนวนมากที่ล้อมตนอยู่ก็มิได้หวาดหวั่นแม้แต่น้อยตรงกันข้ามเขากลับหัวเราะออกมาเสียงดัง มาดูกันเถิดว่ายักษ์ทั้งกรุงลงกาหรือฤทธิ์ของข้าจะแข็งแกร่งกว่ากันหนุมานประทะกับสหกุมาร สหกุมารตะโกนสั่งทหารยักษ์เข้าจู่โจมหนุมานเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างองอาจเขากระโดดหลบคมดาบและหอกได้อย่างว่องไว และตอบโต้ด้วยหมัดและกรงเล็บอันทรงพลังใช้หมัดอัดเข้ากลางอกยักษ์ตัวหนึ่งจนกระดูกแหลกละเอียดก่อนจะจับขาของยักษ์อีกตนฟาดใส่พวกเดียวกันราวกับฟาดท่อนไม้ พวกเจ้าไม่มีทางต่อกรกับเราได้หรอก สหกุมารเห็นว่าทหารของตนถูกฆ่าล้มตายลงมากมาย ก็ยิ่งโกรธเขากระโดดขึ้นช้างศึกแล้วพุ่งหอกสามง่ามเข้าใส่หนุมานแต่หนุมานคว้าหอกไว้ได้ก่อนจะหักมันเป็นสองท่อนด้วยมือเปล่า
เจ้า ข้าจะบดขยี้เจ้าให้เป็นผุยผง
มาลองดูกันเถิดว่าฤทธิ์ข้ากับยักษ์ผู้โอหังใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน สหกุมารพุ่งเข้าต่อสู้กับหนุมานทั้งสองแลกหมัดกันอย่างดุเดือดพื้นแผ่นดินสั่นสะเทือนเลือนลั่นเสียงประทะของพวกเขาดังก้องไปทั่วกรุงลงกา การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนานจนกระทั่งหนุมานได้เห็นช่องโหว่ในท่วงท่าของสหกุมารเขาจึงกระโจนขึ้นเหนือศีรษะของศัตรูแล้วใช้ฝ่ามือฟาดลงศีรษะของสหกุมารอย่างรุนแรงสหกุมารร้องลั่นก่อนจะล้มลงกับพื้น เลือดไหลอาบตัวก่อนจะสิ้นใจในที่สุด เมื่อเหล่ายักษ์เห็นว่าผู้นำของตนถูกฆ่า ก็พากันหวาดกลัวและหนีเอาชีวิตรอด หนุมานจึงส่งเสียงร้องก้องฟ้าประกาศชัยชนะของตนเสียงกลองศึกดังกระหึ่มไปทั่วกรุงลงกาเป็นสัญญาณบอกว่าหนุมานได้ทำให้กองทัพยักษ์ต้องพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ข่าวคราวความหายนะในสวนอุทยานถูกส่งไปถึงพระยาทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์โมโหอย่างหนักเมื่อรู้ว่ายักษ์ของตนถูกหนุมานสังหารไปจนหมด จึงเรียกหาอินทรชิตโอรสผู้เก่งกาจซึ่งเป็นนักรบที่มีวิชาอาคมสูงส่ง อินทรชิตรับบัญชาพระบิดาก้าวออกมาจากวังด้วยท่วงท่าสง่างาม ยืนมองหนุมานที่ยังคงอาละวาดอยู่กลางอุทยาน ก่อนเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอันหนักแน่น
หนุมาน เจ้าจะอาละวาดให้เสียการไปถึงไหน หรือคิดว่ามีฤทธิเดชแล้วจะทำลายกรุงลงกาได้ตามใจชอบ
โอ้เจ้ายักษ์น้อยอินทรชิตฤทธิ์ของเจ้าเทียบกับเราหรือจะสู้ได้รีบถอยไปเสียเถิดก่อนจะสิ้นชีวิตตามพ่อแม่ของเจ้าอินทรชิตโกรธจัดตวาดก้องแล้วเรียกใช้ศรนาคบาศอาวุธวิเศษที่สามารถพันธนาการศัตรูได้เมื่อยิงออกไปบ่วงแห่งพญานาคพุ่งเข้าหาหนุมานอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าหนุมานแม้รู้ว่าอาวุธนี้ร้ายกาจแต่เขาคิดอุบายจึงแกล้งทำเป็นถูกจับศรนาคบาศพันธนาการร่างของหนุมานจนแน่นเส้นพญานาคกระวัดรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆเหล่ายักษ์พากันเฮลั่นด้วยความดีใจ
หนุมาน วันนี้เจ้าไม่มีทางรอดไปได้อีกแล้ว
โอ้ฤทธิ์ของเจ้าช่างร้ายกาจนักเราสู้ไม่ได้แล้วอินทรชิตไม่ทันสังเกตถึงเล่ห์เหลี่ยมของหนุมาน จึงสั่งให้เหล่ายักษ์จับตัวไปถวายทศกัณฐ์ หนุมานถูกหามขึ้นบ่าของเหล่ายักษ์นำขบวนแห่ไปทั่วเมืองกรุงลงกาชาวยักษ์พากันโห่ร้องดีใจ ขณะที่หนุมานลอบยิ้มอยู่ในใจ ทศกัณฐ์สั่งเผาหนุมาน เมื่อถึงท้องพระโรงทศกัณฐ์ทอดพระเนตรเห็นหนุมานถูกจับกุม ก็หัวเราะลั่นด้วยความสะใจ
นี่หรือหนุมานผู้เกรียงไกรสุดท้ายก็พ่ายต่อลูกของเรา
ข้าแพ้แล้วยอมรับว่าอินทรชิตมีฝีมือเก่งกาจยิ่งนัก เหล่ายักษ์ทั้งหลายพากันหัวเราะเยาะเย้ยหนุมาน ทศกัณฐ์จึงสั่งให้ยักษ์นำฟืนมาก่อไว้กลางลานพิธี แล้วเทน้ำมันลงไป เตรียมเผาหนุมานให้มอดไหม้ จงจุดไฟเผามันเสีย ให้มันเป็นเถ้าถ่าน แล้วเราจะส่งขี้เถ้ากลับไปให้พระรามดู ทันใดนั้น เปลวเพลิงลุกโชนขึ้นอย่างร้อนแรง หนุมานถูกโยนเข้าไปกลางกองไฟ เหล่ายักษ์โห่ร้องยินดี แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีผู้ใดคาดคิดก็เกิดขึ้น หนุมานซึ่งเป็นบุตรแห่งพระพาย เทพแห่งลม มีร่างกายอมตะต้านทานไฟได้ เขาเริ่มหัวเราะลั่นท่ามกลางเปลวเพลิง โอ้ ไฟนี้ร้อนดีนัก แต่คิดหรือว่าไฟจะเผาผลาญเราได้ เปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำไม่ได้ทำอันตรายต่อหนุมานแม้แต่น้อย ด้วยอำนาจแห่งพระพรายผู้เป็นบิดา หนุมานมีร่างกายที่ไม่มีวันไหม้ไฟ เขาอาศัยจังหวะนี้ใช้เปลวเพลิงเผาเชือกที่พันธนาการร่างของเขา พวกเจ้าคิดว่าข้าจะตายอย่างนั้นหรือ หาไม่ ข้าจะใช้ไฟนี้คืนให้พวกเจ้าแทน ทันใดนั้นหนุมานกระโจนพรวดขึ้นสู่ยอดปราสาทของกรุงลงกา หางของเขายาวเป็นหลายโยชน์ได้รับเปลวเพลิงจากกองไฟที่เผาตัวเขาเอง หนุมานเริ่มกวัดแกว่งหาง กวาดเอาเปลวไฟลุกโชนไปทั่วทั้งพระราชวัง ไฟแห่งพิโรธเผาผลาญกรุงลงกา เปลวไฟจากหางของหนุมานลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ลามไปตามยอดปราสาท เสาหลังคา และอาคารต่างๆ พระราชวังที่เคยวิจิตรงดงาม บัดนี้กลับเต็มไปด้วยเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำ
ไฟไหม้ ไฟไหม้ กรุงลงกากำลังจะพินาศ
หนุมานหัวเราะสะใจพลางตวาดลั่น พวกยักษ์จงรับกรรมที่ก่อไว้เถิด วันนี้กรุงลงกาจะต้องเป็นทะเลเพลิง เหล่ายักษ์พากันแตกตื่น วิ่งหนีกันโอลหม่าน ทศกัณฐ์เมื่อเห็นพระราชวังของตนถูกเผาวอดวาย ก็โกรธแค้นเป็นอย่างยิ่ง กำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน หนุมาน เจ้ากำแหงเกินไปแล้ว ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ แต่ก่อนที่ทศกัณฐ์จะได้ตอบโต้ หนุมานก็โบยบินไปทั่วทั้งเมือง ลากเอาเปลวไฟเผาวัดอาราม บ้านเรือนของเหล่ายักษ์ทุกหลัง จนในที่สุดกรุงลงกาทั้งเมืองตกอยู่ในทะเลเพลิง เมื่อเห็นว่า กรุงลงกาไหม้ไปทั้งทั่วเมืองแล้ว หนุมานจึงกระโจนขึ้นไปบนยอดหอคอยลูก หัวเราะเสียงดังด้วยความสะใจ ก่อนจะมุ่งหน้าทะยานลงสู่มหาสมุทร เสียงน้ำแตกกระจายดังสนั่นไปทั่ว แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ เปลวไฟที่หางของเขายังคงลุกโชนไม่ดับลง โอ้ น้ำมหาสมุทรก็ยังไม่อาจดับไฟนี้ได้หรือ แม้จะจุ่มลงในทะเลลึกเพียงใด เปลวไฟที่หางของเขาก็ยังลุกโชนท่วม หนุมานเริ่มรู้สึกแปลกใจและร้อนรุ่ม เขาต้องหาวิธีดับไฟให้ได้โดยเร็ว จึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปหาพระนาคฤาษีซึ่งเป็นที่พึ่งและอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ หนุมานเดินทางด้วยความเร็ว ไปถึงอาสมของพระนาคฤาษีซึ่งตั้งอยู่กลางป่าลึก บริเวณนั้นเงียบสงบ รอบล้อมด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และสระน้ำใสสะอาด พระนาคฤาษีมองดูหนุมานด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน
หนุมานเอ้ย เหตุใดเจ้าจึงดูร้อนรนเช่นนี้
หนุมานคุกเข่าลงทำความเคารพ ข้าแต่พระอาจารย์ บัดนี้หางของข้ายังลุกเป็นไฟ แม้ข้าจะดำดิ่งลงสู่มหาสมุทรแล้วก็ตาม ข้าควรทำประการใดเพื่อดับไฟนี้ พระนาคฤาษีหลับตาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงราบเรียบ
หนุมานเอ้ย ไฟที่เผาหางเจ้ามิใช่ไฟธรรมดา แต่เป็นไฟแห่งพิโรธและอำนาจของเจ้าที่สะท้อนกลับมาเอง เจ้าจึงต้องดับไฟนั้นด้วยตัวเอง
พระอาจารย์หมายความว่าอย่างไร พระนาคฤาษียิ้มเล็กน้อย
จงใช้ปากของเจ้าอมปลายหางของตนเอง แล้วดูว่าไฟจะดับหรือไม่
หนุมานตกใจ ให้ข้าอมหางของตัวเองหรือ นี่หรือคือเคล็ดลับของท่าน พระนาคฤาษีพยักหน้าอย่างมั่นใจ หนุมานแม้จะงุนงง แต่ก็ไม่ได้ลังเล เพราะเขาเคารพในปัญญาของพระนาคฤาษี หนุมานใช้สองมือจับปลายหางของตนเอง แล้วค่อยๆนำเข้าปาก พอปลายหางของเขาเข้าไปอยู่ในปากได้เพียงชั่วครู่ เปลวไฟก็ดับสนิททันที โอ้โห ไฟดับแล้วจริงๆ เขาค่อยๆดึงหางออกจากปาก แล้วลองสะบัดไปมา ไม่มีไฟเหลืออยู่แม้แต่น้อย หนุมานหัวเราะลั่น พระอาจารย์ช่างมีปัญญาเลิศล้ำนัก หม่อมฉันขอขอบพระคุณยิ่ง พระนาคฤาษีเพียงยิ้มบางๆ ก่อนจะกล่าวว่า
จงจำไว้นะหนุมาน บางครั้งพลังของเจ้าเองก็เป็นอันตรายต่อตัวเจ้าเอง หากไม่รู้จักควบคุมให้ดี วิธีแก้ปัญหาบางครั้งก็ไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ที่ตัวของเจ้าต้องพิจารณาให้ถ่องแท้
หนุมานพนมมือคารวะ หม่อมฉันจะจดจำคำสอนของพระอาจารย์ไว้ให้ขึ้นใจ หลังจากดับไฟที่หางได้สำเร็จหนุมานจึงกล่าวลาพระนาคฤาษีและทะยานกลับไปยังค่ายของพระรามด้วยจิตใจเบิกบาน เขาตระหนักว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ และบางครั้งคำตอบของปัญหาก็อยู่ที่ตัวเรานั่นเอง เมื่อหนุมานกลับมาถึงค่าย เขารีบเข้าเฝ้าพระรามเพื่อนำข่าวมารายงานด้วยความภาคภูมิใจหนุมานคุกเข่าลงพนมมือ กรุงลงกาถูกเผาวอดวายแล้วพระเจ้าค่ะ และนางสีดายังปลอดภัยดี ทันทีที่พระรามได้ฟัง พระองค์กลับแสดงสีหน้าขึงขัง ไม่ได้แสดงความพอใจอย่างที่หนุมานคาดหวัง ข้าสั่งให้เจ้าไปส่งข่าวให้นางสีดาเพียงเท่านั้นมิใช่หรือ หรือเจ้ากลับทำเกินกว่าคำสั่ง เผากรุงลงกาเสียสิ้น หนุมานนิ่งเงียบไปชั่วครู่ นึกย้อนถึงสิ่งที่ตนกระทำ แม้จะเป็นการทำเพื่อให้ข้าศึกอ่อนแอลง แต่ก็ไม่ได้พิจารณาถึงผลที่ตามมา พระรามถอนหายใจ เอาเถิด ในเมื่อเจ้าได้ทำลงไปแล้ว ก็สุดจะห้ามได้ แต่ไหนๆ เจ้าก็กลับมาโดยปลอดภัย มารับรางวัลจากข้าเถิด พระรามเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า หากหนุมานกลับมาจากภารกิจนี้ ไม่ว่าร่างกายเขาจะมีสิ่งใดติดมาด้วย พระรามจะมอบสิ่งนั้นให้เป็นรางวัล แต่ในขณะนั้น พระรามกำลังอาบน้ำอยู่ ไม่มีสิ่งของใดติดตัวเลย มีเพียงผ้าเช็ดตัวผืนเดียวที่พันกายเอาไว้เท่านั้น พระรามจึงยิ้มบางๆ ก่อนจะโยนผ้าเช็ดตัวให้หนุมาน นี่คือรางวัลของเจ้า ข้าเคยบอกไว้แล้วมิใช่หรือว่า หากเจ้ากลับมาในสภาพไหน ข้าจะมอบสิ่งที่อยู่กับตัวของข้าให้ทั้งหมด หนุมานรับผ้าเช็ดตัวมา แม้จะเป็นเพียงผืนผ้า แต่สำหรับเขา นี่คือสัญลักษณ์ของความรักและความไว้ใจที่พระรามมีให้แก่ตน หลังจากที่หนุมานใช้หางกวาดไฟไปทั่วพระราชวัง วัดวาอารามและบ้านเรือนของเหล่ายักษ์ กรุงลงกาก็กลายเป็นทะเลเพลิง เผาไหม้ไปทั่วจนแทบไม่เหลือซาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยรุ่งเรืองงดงาม พังพินาศลงภายในชั่วข้ามคืน เสียงกรีดร้องของเหล่ายักษ์ดังกึกก้องไปทั่ว บางส่วนถูกไฟคลอกตาย บางส่วนพากันหนีต ไปคนละทิศละทาง ไพร่พลที่ยังเหลือรอดรีบเหาะตามทศกัณฐ์ขึ้นไปหลบซ่อนอยู่บนภูเขา เพื่อเอาชีวิตรอดจากเปลวเพลิง เมื่อเปลวเพลิงมอดดับไป แล้วกรุงลงกาเหลือเพียงเถ้าถ่าน ทศกัณฐ์ยืนมองซากเมืองของตนด้วยความโกรธแค้น ดวงตาลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงแห่งความเคียดแค้น
น้อย เจ้าลิงนอกคอกกล้ามาทำลายเมืองของข้าเช่นนี้หรือ ไม่เป็นไร ข้าจะให้เมืองของข้ากลับคืนมา
แม้ว่ากรุงลงกาจะเป็นเมืองของเหล่ายักษ์แต่แท้จริงแล้วเป็นเมืองที่เหล่าเทวดาเป็นผู้สร้างขึ้นมาตั้งแต่แรก ทศกัณฐ์ผู้มีอำนาจบารมี จึงบังคับให้เหล่าเทวดามาช่วยสร้างกรุงลงกาขึ้นใหม่ เมื่อได้รับคำสั่งจากทศกัณฐ์เหล่าเทวดาทั้งหลายต่างก็หวาดกลัวอำนาจของเขา ถึงมิอาจขัดขืนคำสั่งได้ต้องจำใจช่วยกันสร้างเมืองขึ้นมาเหล่าเทวดาหารือกันว่าใครจะรับหน้าที่สร้างส่วนใดของเมือง แบ่งหน้าที่กันตามอิทธิฤทธิ์ของแต่ละองค์พระวิษณุกรรมเทพแห่งการก่อสร้างเนรมิตกำแพงเมืองและพระราชวังให้แข็งแกร่งดังเดิม พระพลายเทพแห่งสายลม ช่วยกวาดเถ้าถ่านออกจากเมืองทำให้พื้นที่สะอาดสะอ้านพร้อมสำหรับการสร้างใหม่ พระอัคคีเทพแห่งไฟชุบชีวิตเครื่องประดับและสมบัติที่ถูกไฟเผาไหม้ให้กลับคืนมา พระวรุษเทพแห่งน้ำ บันดาลแม่น้ำและทะเลล้อมเมืองให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง พระอินทร์จอมเทพแห่งสวรรค์นำเหล่าเทวดามาร่วมกันบันดาลพระราชวังอันโอหารให้กลับมาดังเดิม ด้วยพลังของเหล่าเทวดาเพียงไม่นาน กรุงลงกาก็กลับมางดงามดังเดิม พระราชวังโอหารตั้งตระหง่านกำแพงเมืองสูงเสียดฟ้าวัดวาอารามกลับมาเป็นดังเดิม ราวกับไม่เคยถูกเผาผลาญมาก่อน ทศกัณฐ์ยืนมองผลงานด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจ
กรุงลงกาของข้ากลับมาแล้ว เจ้าลิง ต่อให้เจ้าทำลายเมืองของข้าสักกี่ครั้ง ข้าก็จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้เสมอ
เมื่อเมืองถูกสร้างใหม่แต่ความโกรธแค้นของทศกัณฐ์ก็เพิ่มพูนขึ้นเป็นทวีคูณ สงครามระหว่างพระรามและทศกัณฐ์ก็กำลังจะถูกจุดแตกหัก การต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ร่วมติดตามและสนุกกับเรื่องนี้หากอยากมีเรื่องใหม่ๆหรือการผจญภัยเพิ่มเติมในอนาคตบอกได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ